เฮ้ย เสียงนกกระจิบ นกกระจาบ จิบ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  มาตรวจงานค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ ท้องฟ้าโปร่งใส มีคนมาทำงานพิเศษให้ค่ะ อยู่โรงแรมขนาดเล็ก ห้องพักของเฮา โมเต็ลขนาด 12 ห้องค่ะ เฮากำลังรื้อไอ้ก้อนอิฐก้อนหินนะคะ ขึ้นมาล้าง แล้วเฮาก็สิเอาใส่ไม้ลงไปค่ะ <coughs> นี่คือก้อนหินที่ใช้ไอ้สายยาง ไอ้ฉีดน้ำอัดความดันนะคะ ฉีดสะอาดค่ะ ท่อนละ 50 โลเลยพี่น้อง อิฐจั่งซี้ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เพิ่นเอามาใส่จั่งซี้ค่ะ อากาศแถวบ้านก็สิ นี่ค่ะ เฮากำลังสิปรับปรุงใหม่ค่ะ อยู่ในระหว่างปรับปรุง ก็สิได้ทาสีใหม่ แต่ว่าที่เป็นอิฐน่ะ เป็นอิฐอย่างดีค่ะ บ่ต้องอันนี้อีกละ แต่ว่าที่เป็นไม้ประตูหน้าต่าง ต้องปรับปรุงหลายอยู่ค่ะ ก็ถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ว่าวันอาทิตย์ก็ยังพอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้อยู่ค่ะ อันนี้เป็น นี่ค่ะพี่น้อง แผ่นหิน แผ่นหินพวกนี้ มีน้ำหนักแผ่นละ 50 กิโลเลยเด้อค่ะ ปกติ 50 โลนะ ข้อยยกขึ้นได้สอบปุ๋ยพี่น้อง อันนี้มันหนักแฮง แต่ละแผ่น มันเป็นอิฐอย่างดีค่ะนี่ อิฐมันฉีดตะไคร่ออกเขียวๆ ค่ะ อยู่เมืองไทยเฮาบ่ค่อยเห็นนะคะ แบบนี้ เป็นอิฐ อิฐแผ่น อิหยังก็ล่ะ เป็นคล้ายๆ หินอ่อนน่ะนะคะ หินอ่อน แต่ว่าเขาเอามาเฮ็ดเป็นแผ่น แผ่นซีเมนต์ใหญ่ๆ นี่ค่ะ สิเป็นแผ่นจั่งซี้ค่ะ ที่ล้างแล้ว แต่กี้เพิ่นสิเป็นตะไคร่แบบว่า เขียว เขียวขนาดเลยค่ะ บ่เป็นตาเบิ่ง เป็นตาขี้เดียด พุ่มไม้ต้นนี้ก็เป็นกุหลาบพันปีค่ะ เพิ่นกำลังออกช่อน้อยๆ รับอากาศดีๆ ค่ะพี่น้อง คาดว่าเดือนหน้าเพิ่นก็สิอันนี้หลายกว่านี้อยู่ค่ะ อากาศดีคักค่ะมื้อนี้ นกร้องจิบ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 ค่ะ เฮาสิปรับปรุงใหม่ค่ะพี่น้อง สิมี แขกมาพักหลายค่ะ เฮากำลัง ตรงพุ้นก็เป็น <coughs> ร้านอาหาร เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ